สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อช่องแม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ก็พาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ไปย่างเล่นโคกเล่นดงเล่นป่าเนาะค่ะ เห็ดที่แม่กำนันเก็บอยู่นี่เนาะค่ะ ก็คือเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง มันสิมักเกิดอยู่นำกอไม้ เกิดเป็นหมู่ อันนี้เห็ดตะไคร้ค่ะ เขี่ยไปเขี่ยมาเก็บเอาเนาะค่ะ เก็บเอา เก็บเอาเนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มันหลายเด้พี่น้อง ต้องเขี่ยเอาค่ะพี่น้อง เห็ดตะไคร้ใบไม้มันหลาย อันนี้จะเป็นเห็ดปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดตะไคร้อีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บนำแม่กำนันเลยเด้อค่ะ แต่ว่ายุงหลายเป็นตาหน่ายพี่น้องเบิ่ง อันนี้เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนกยูงบ่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กำนันแหน่เด้อค่ะ สิพาพี่พาน้อง ห่างหลังจากที่บ่ได้ไปชมลำเนาะค่ะ หมอลำปิดฤดูกาลหลายคณะ ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าโคก ขึ้นดงขึ้นป่า หาเห็ดเนาะค่ะ หาผลหมากรากไม้ หาผงหาผักเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งค่ะ ช่วงนี้ก็สิออกเห็ดเผิ้ง อันนี้บ้านแม่กำนันเอิ้นเห็ดเผิ้งตองค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกเนาะค่ะ ช่วงนี้ เห็ดตะไคร้เนาะค่ะ เห็ดปวกก็บ่ทันได้ออกเด้อค่ะพี่น้อง ทางใดเห็ดปวกออกก็แจ้งข่าวแม่กำนันมาได้เด้อค่ะ อันนี้ก็เห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศเนาะค่ะมาให้ชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ